จะซื้อคอนโดใจกลางเอกมัยทั้งทีก็ต้องเป็นคอนโดตัวจบที่อยู่ติดถนนเอกมัย ที่นี่คือ Reference เอกมัย ดีไซน์คอนโดใหม่ที่คุ้มค่าที่สุด แถมเขาเคลม Guarantee Yield ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ โดยห้องที่ต้องบอกว่าขายดีและเป็นที่ต้องการมากๆ One Bedroom ขนาด สามสิบสี่จุดห้าห้า ตารางเมตร โดยทุกห้องที่นี่จะได้ฟังก์ชันครบทุกอย่างแบบ fully furnished ตั้งแต่โซนครัวจัดมาให้เต็มๆ พร้อมประตูกั้น จะทำอาหารมื้อหนักแค่ไหนก็ได้เต็มที่ ถัดมากับโซน living จัดเต็มโซฟายาวเต็มพื้นที่ พร้อมลิ้นชักเก็บของได้ในตัว ออกแบบฟังก์ชันอย่างคุ้มค่าทุกตารางเมตรเลย ขยับมาที่ bedroom ก็ได้กว้างๆ พร้อมกระจกบานใหญ่แบบนี้ ได้ feel ที่โปร่งโล่งสบาย แล้วนอกจากนี้เขายังมี walk-in closet มาให้ด้วย และอีกจุดหนึ่งที่ชอบมากๆ คือห้องน้ำของที่นี่ บางทีมีเพื่อนแวะมาแล้วอาจจะต้องผ่านห้องนอนของเรา มันก็จะเขินๆใช่ปะแต่ที่นี่เขาออกแบบเป็น double access เข้าออกได้ สอง ทางเลย จะเข้าจากห้องนอนหรือห้องครัวก็ได้ สะดวกมากๆ แต่ยังได้ความเป็นส่วนตัวอ้อเกือบลืม นอกจากที่นี่เขาจะแต่งครบแล้วเขายังได้ Iconic Piece by NORSE เฟอร์นิเจอร์แบรนด์ดังจากสแกนดิเนเวียนอีกด้วย อย่างนี้ Flower Pot วี พี เซเว่น โคมไฟสไตล์เรโทรยุค หกสิบ ที่มีความโค้งมน mood เนี่ยดูอบอุ่น หรือโต๊ะหัวเตียง Rotate เอส ซี เจ็ดสิบสาม ได้แรงบันดาลใจจากโอริกามิ ศิลปะพับกระดาษของญี่ปุ่น ที่ใช้เหล็กแผ่นเดียวทั้งชิ้น สวยมากๆ ซึ่งนอกจากนี้ที่นี่เขาก็ยังมาพร้อม Concierge Service บริการพิเศษและรถรับส่งตามนี้เลย จัดเต็มสุดๆ ใครที่หาคอนโดตัวจบใจกลางเอกมัย ต้องที่ Reference เอกมัย ลงทะเบียนรับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาทได้แล้ววันนี้